เอ่อเอ่อสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุที่แซ่เกมเมอร์นะตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับนั่นเอง ก็อยู่กันในเกม Minecraft กับเซิร์ฟเอ่อ เอ็ม ซี
เบซ่า
เอ็ม ซี เอ่อฮะ
เบสเบซ่า
เออเบสจ้านะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะให้ ไอ พี เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็ให้ทุกท่านไปเล่นกันได้นะครับผม
ทาง description
แล้วหัวใครวะเนี่ย หัวดินซะด้วย ไป โอเคนะตอนนี้ก็อยู่กับ
ของแจกของแจกของแจกก็จะไม่ค่อยดีมากนะฮะก็เป็นพวกหนังกัน
อยู่กับอยู่กับ เอ่อ ผู้ดูแลเซิร์ฟหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เป็นเพื่อนผมนะครับ ก็คือ คุณ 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 คุณไปนั่นเองนะครับ ไปซ่ามหานคร
ไอ้นี่เป็นยศแค่ game mode แต่ต้องดูเซิร์ฟนะเฟี้ยว
นะ ฮะ
เป็นยศแค่ game mode แต่มันแต่เราก็ต้องดูเซิร์ฟไปด้วย
เอาเหรอ อ๋อ โอเค นะ อ่านะแล้วสำหรับผมทำไมถึงไม่ได้ game mode อะเหรอ ก็เพราะว่าไม่ได้แจ้งอ่า จี เอ็ม ของเซิร์ฟเลยนะครับ ลืมเขาไอคนนี้เขาบอก เออ อยากอยากอยากจะให้โปรโมทเซิร์ฟไม่ต้องแจ้ง จี เอ็ม ก็ได้ไม่เป็นไร เออโอเค ผมก็เลย โอเค โอเค
แป๊บนึงนะ
มีอะไรเหรอ
แป๊บนึง
นะครับผม และจุดๆนี้ และจุดๆนี้กูอยากเป็น game mode บ้าง โอเค ตึบ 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 อ่า แล้วก็เอาครับ เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาของ เอาของทุกอย่างที่มีครับ ถึงเขาไม่ให้เราก็เอาครับ เขาไม่ เขา เขาให้ขอก่อนถึงจะเอา ผมก็เอาจะเอาครับผม ทำไมเขาไม่ชุดเหล็กโน่ เซ็งเบย จุ๊บ ทำอะไรไป
เลโก้อยู่ไหนเนี่ย
อะไรก็อยู่นี่นี่แหละ อยู่ข้างๆแก
ไปเอาเอ็กซ์ตรงนู้นดิ
ฮะ
มันแจกไก่ๆนะแต่ถ้าอยากได้ของมากก็มาหาผมนะ ที พี เอ มา เสร็จแล้วหาป้ายมาสักป้ายหนึ่งจะขออะไรแต่ขอได้ประมาณสามอย่าง ไอ้เดี๋ยวผมจะให้เซ็ตเกาะเพชรไปหนึ่งเซต แต่เอาไปเอ็นชงเอ็นชาร์เองนะ
เออ
อ่ะเห็นไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก พาไปที่ดูหัวแอดมินไงดิ ว่าใครเป็นหัวแอดมิน ไหนอยู่ไหน
มีสองคนนะ แต่เขานี่ นี่คือแอดจาวาทอนะ เขาชื่อโบ๊ทแต่อีกคนนึงเขา ไม่ชอบวางอะ เขาชื่อคอป ในรายการ Spirit Gamer Gaming นะฮะ
อ่าผู้ก็ นี่ก็คือยศยศ game mode นะครับผมก็เป็นพวกที่สามารถเสกของได้และเกรียนเพื่อนได้นะครับเกรียนและเกรียน
เดี๋ยวนะนี่คือตารางเติม นี่คือนี่คือตารางเติม
ใช่ โอเค เดี๋ยวแกพาไป
ไม่ใช่นะที่ที่ไม่ทำร้านก็คือมียศเกกับยศอาเบะด้วย
ไปดูที่สร้างบ้านหน่อยดิ แกพาไปดูที่สร้างบ้านหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวใช่หัวดำๆหรือเปล่า
นะ
เอ่อแอดมินอีกคนนึงใช่หัวดำๆหรือเปล่าหัวเขาเรียกหัว Ender
ไม่ไม่
Enderman อะ
Enderman นี่
ใช่ไหม
Enderman นี่สตาฟโดนัทสตาฟโดนัท ฮาเรมคิง ให้แนะนำ
ผมก็เข้ามาโดยไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย แล้วเราก็จะมีมินิเกมด้วยฮะจะมี
ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยนะผม
รถมีมานี่หน่อยรถมานี่
อะไรอ่ะ
รถมา นี่ มันมีมินิเกมด้วยนะฮะ ก็จะมี
ไหน
พี วี พี แบบ Boxing Act Castle แล้วก็ Back คือการตี แล้วก็มีไม่ธรรมดานะฮะ พุทเอ้ยรุดมาเล่น
พีพี
ที เอ็น ที รันกันดีกว่า
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ย ที เอ็น ที รันห้องหนึ่งห้องหนึ่งเอเลน่าหนึ่ง ชนะแล้วเล่นชนะแล้วไม่ได้อะไรเลย
เอิ่ม
เล่นเพื่อความสนุก
ที เอ็น ที ลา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  ลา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 เอ้ยแกบินได้นี่โอ
บินไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ ผ่านผ่านแล้ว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  อืมเหี้ยเกือบเกือบเกือบตกเกือบตกไอ้ฮาลาดไอ้ฮาลาด
โอ้เกือบตก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบตกเกือบตกละเกือบตกละไง นะครับผมแล้วจุดๆนี้
กาโวกาโวกาโว
กะโวพ่อมึงตาย เล่นเหี้ยอะไร
ไม่คน ยากเอ้ยตก
เฮ้ย <laughs> กูเลยรอดกูเลยรอดกูเลยรอด จืมจืมจืมดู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 อ้าล่วงอยู่ได้อ่ะ อ่ะ แกล่วงไปแล้วอ่ะ แมว
เออตาย
เย้ก็ผมเป็นผู้ชนะนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับ spawn ดีกว่า
สปาดีกว่า ก็สไลด์สปางี้ มันไงเป็นเรื่องยาก
ครับ S
<sighs>
P A W N นะครับ
เออจริงด้วยเซิร์ฟนี้มีขายปืนด้วยนะฮะ
ฮะ
ก็จะมีเป็นพวกฮอตตี้ Desert Eagle
ไหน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 
ซีโฟ carbine บาซูก้า
อ๋อ
ก็อตแล้วก็เคียวนรก
เฮ้ยแล้วไอ C A S H นี่คือ
ห้าสิบทูหนึ่งแคส
อ๋อ แสดงว่ากูต้องเติมร้อยหนึ่ง ใครเขาไม่มีแจก protect เหรอวะ
มีเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยว protect มันจะ drop ให้
หรอ โอเคครับ
รอ drop จะ
เซิร์ฟนี้ก็มาลองเล่นกันดูนะครับ
drop
ก็ลองเล่นกันดูน่าจะสนุกอยู่นะ มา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  โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อ้ออ้อลืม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 แล้วลืมแล้ว ลืมแล้ว อ่า แล้วก็ ไอ พี เซิร์ฟผมจะให้เอาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอ่อไอไอไป
อ่ะ
มึงอย่าลืมบอกมึงอย่าลืมบอกเกมด้วยนะว่ากูมาไอ้นั่นให้เรา
บอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
แล้วแล้วเจมก็บอกว่ายังไงบ้าง
ก็ R R
อ่าอ่าด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เหมือนเด็กปัญญาอ่อนก็เลย
เริ่มนี้ชื่ออะไรวะ
เบสซ่าเบสอะ
อ๋อ เวสซ่าเบิร์ด
โอ้ไม่ใช่
อ่ะ
นึกถึงเบิร์ดเบิร์ดนึกถึง นี่นึกถึง Burnout Paradise เลย
โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> เบิร์ดซ่าอะไรนะ เบิร์ดซ่า เบิร์ดซ่าเบลดใช่ไหมโอเคนะ
เบสซ่าไม่ใช่เบิร์ดซ่าเบส
อ๋อ เบซ่าเบิร์ด เนี่ยคุณเล่นคุณเล่นไม่เลิกเว้ยเฮ้ยไปละ
จบ
โอเคนะครับ บ๊ายบาย อืม